ทางด้านรองแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมหน่วยทหารพรานแล้วก็กำชับให้หน่วยปรับแผนนะคะการปฏิบัติงานเหตุต้องไม่เกิดเจ้าหน้าที่และประชาชนต้องปลอดภัย พลตรีวรเดช เดชรักษารองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมคณะได้มีการตรวจเยี่ยมรับฟังผลการปฏิบัติงาน แล้วก็ให้กำลังใจก่อนมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 และกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่ 4404 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 ตำบลแป้น อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี โดยได้ย้ำให้มีการปรับแผนมาตรการรักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้มีการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่รับผิดชอบ นอกจากนี้ค่ะได้มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 4810 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 ในพื้นที่ตำบลริโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสพร้อมทั้งตรวจดูความพร้อมในด้านต่างๆของหน่วย รวมถึงในด้านมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะความปลอดภัยในฐานปฏิบัติการที่ต้องมีความปลอดภัยทั้งในบริเวณฐานและรอบๆฐานปฏิบัติการ เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนในมาตรการรักษาความปลอดภัย ซึ่งภายหลังการประชุมค่ะรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ก็ได้มีการพบปะพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่และปัญหาขัดข้องในการปฏิบัติงานของกำลังพล พร้อมทั้งได้ให้ข้อเสนอแนะในแนวทางการปฏิบัติงาน และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลให้ได้มีกำลังใจในการปฏิบัติงานอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะคะกองร้อยทหารพรานที่ 4414 ได้ใช้รถกระบะตระเวนส่งกำลังพลเพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยเส้นทางให้กับประชาชนเมื่อส่งเสร็จแล้วนะคะได้เดินทางกลับหน่วยที่ตั้งโดยมีพลขับขับรถกลับฐานเมื่อรถแล่นผ่านจุดเกิดเหตุนะคะคนร้ายได้จุดชนวนระเบิดขึ้นทำให้รถยนต์ได้รับความเสียหายและพลขับได้รับบาดเจ็บที่สายบุรีค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าติดตามสืบสวนจนรู้เบาะแสผู้ก่อเหตุจึงได้รวบรวมหลักฐานและเข้าการบังคับใช้กฎหมายสามารถควบคุมตัวบุคคลตามหมายจับคือนายรุสลันต่อมานะคะก็ได้ให้การยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงและให้การเพิ่มเติมว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้รวม7คนปัจจุบันเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวเพิ่มได้อีก1คนคือนายมูฮัมหมัดบัสรีปัจจุบันนะคะได้นำตัวทั้งหมดเข้าสู่กรรมวิธีซักถามขยายผลและนำสู่กระบวนการตามกฎหมายต่อไปค่ะ